อ้าวโยมมาจากไหนกันจ๊ะเนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรีอยู่อยู่อำเภออะไรจ๊ะนะชลบุรี
ครับ อำเภอพานทอง
หรือแล้ว เป็นอะไรมา
มะเร็งตับครับ
มะเร็งตับง่ายๆอันนี้บอกตามตรงเลยนะว่าง่ายๆโน่นโน่น
ง่าย ระยะสี่
โอ้ง่ายๆโน่นเห็นไหมล่ะเนี่ยมะเร็ง อันนี้มะเร็งไอ
ริมใช่ไหมฮะครับคุณพ่อ
อ่าอันนี้มะเร็ง
หมอบอกว่า
อ่ากระเพาะลำไส้จะผ่าจะเจาะอันนี้หนูก็ฟังอยู่ตะกี้เนี่ยนะ อ่าอย่างกระโยมตะกี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ไม่ต้องอธิบายหลวงพ่อบอกว่าหายก็แล้วกัน นะแต่ต้องกินยา
ครับ
นะคนป่วยนี่ต้องอยากหายนะ
ครับ
อ่าคนป่วยนี่ต้องอยากหายเพราะฉะนั้นก็คือ
หมอบอกอยู่ถึงเดือน
อ่า ก็คือเอานี่เอานะเอามาหมอบอกอยู่ไม่ถึงเดือน
<laughs> อันนี้สองสองเข้าเดือนที่สามแล้ว
เอาอย่างนี้นะจิ๊บนะเดี๋ยวจะฝากงานก็หน่อย
ครับ
หมอคนไหนนะจำหน้าได้ป่ะที่บอกว่าจะตาย
<laughs> ทำได้ครับยังรักษาอยู่ครับ
อ่า อ่าถ้าหายแล้ว ตกปากสักทีนะ
<laughs>
เอาจริงๆไอ้หายนะหายแน่นี่แกช่างแช่งกันนะเนี่ยหลวงพ่อชุบทีเพชรตบสักทีเสียค่าปรับสักห้าร้อย
ครับ
<laughs> แหมมาแช่งกันให้ตายแล้วจะพูดทำไมแล้วว่าตายไม่ตายปะโธไม่ต้องไปแสดงความเก่งถึงขนาดว่าเนี่ยฉันฉันไม่ค่อยพอใจเลยนะบอกว่าจะตายเท่านั้นจะตายเท่าตายก็คือตายแล้วจะไปบอกทำไมล่ะอ้าวเออน่ะไอ้ไอ้พูดจังเลยหมอเดี๋ยวนี้ เออฉันไม่เคยพูดเลยนะว่าจะตายวันไหนจะอะไรวันไหนถึงฉันรู้ฉันก็ไม่บอกนะว่าคุณจะตายวันไหนเนี่ยเอาจริงๆอ่าเพราะว่าอย่างน้อยๆสำคัญจิตใจของคนน่ะ
ครับ
อ่าพูดถึงถ้าบอกว่าตายตายจริงๆนะอ่าเพราะมันห่อเหี่ยวหมอบอกว่าตายนี่ตายเลยอ่าแต่ว่าหายหายเลยเอาจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือ กลไกในร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะแต่หลวงพ่อบอกได้เลยว่าหายนะอาทิตย์ชื่ออะไร
ครับ ชื่อกิตภาสครับชื่อเล่นชื่อนกครับ
เราก็ทำงานอะไรอยู่
เอ่อผลิตรถขุนตากครับ
ฮะ
ผลิตรถแมคโครฮะ
ผลิตเองเลย
โคมัสุครับ
โอ้ผลิตหมายถึงผลิตหรือหมายอะไร
ที่โรงงานอยู่ชลบุรี
เอาโรงงาน
ครับ
เออเอาแมคโครเล็กไปลงสักอันเล็กๆเอาจริงๆนะผมก็จะขุดปลูกต้นไม้อ่ะเออเออวันหลังถ้าหายเรามาให้พ่อสักคันนึงนะอันเก่าก็ได้
<laughs> เดี๋ยวจะลองติดต่อบริษัทฝ่ายขายดูครับ
<laughs> เออเอาจริงๆเล็กๆพ่ออยากปลูกต้นไม้โอ้มีที่หลวงพ่อยังอยากได้อย่างต้นเล็กๆนะอ่าขุดขุดแล้วก็ปลูกต้นไม้อ่ะเออหายสักคันนึงเลยเออนั่นนะแต่หายหายแน่นอนหลวงพ่อรับรองได้ว่า
อ่า
อ่าแล้วก็เบอร์โทรเบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่เก้าสี่เจ็ดครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละแล้วก็เออแล้วก็หายแล้วก็อย่าหูแว่วนะว่ายาโน้นดียานี้ดียานั้นดีเอาหัวรับรองได้โน่นคุณตาโน่นแต่ตะกี้นี่นั่งฟังอยู่คุณพ่อแทบไม่ต้องอธิบายหรอกนะโน่นลูกลูกเขยเขาโน่นนะอ่ามะเร็งตับหนักกว่านี้อีกเขาก็หายไปแล้วนะวันนี้มาแต่มะเร็งตับพระก็มาโยมก็มาเมื่อเช้าพูดไม่รู้กี่คนแล้วนะมะเร็งตับ
ครับ
เขาบวม
เป็นสิบกว่าคนแล้วเนี่ย
เขาบวมด้วยขอโทษนะคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวหายหมด
ท้องนิดหน่อยท้องบวมนิด
อ่าไม่ต้องกลัวแต่หนักแล้วนะ ถ้าไม่มาที่นี่นะหมอบอกว่าเดือนเดือนจริงๆเอาจริงๆหมอเขาเก่งเขาเขาจะรู้ภายในแต่ไม่ต้องตกใจกินแล้วเดี๋ยวกลับหมดนะหายหมดนะร่างกายปรับธาตุทั้งสี่
ครับ
หายหมดละจ้ะเอางั้นอาจำไม่ได้นะเดี๋ยวจะโทรไปถามเบอร์โทรอะไรนะ
ครับ ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปดสอง สี่เก้าสี่เจ็ด ครับ
แล้วก็บนพ่อแก่สักหน่อยนะ
ครับ
ถ้าจะบนเลยก็ได้
ไหว้บนแล้วครับ
ถ้าจะบนเลยก็ได้นะบอกหลวงปู่หลวงปู่ถ้าผมหายผมเอามาโคเล็กๆไปหลวงพ่อถวายพ่อกันนึงนะอ่าเอาจริงๆนะเล็กๆนะไม่ไม่เท่าไหร่ละเต่าก็ได้นะจะมาขุดปลูกต้นไม้ซะหน่อยได้บุญด้วยลูกนะเพราะว่าหลวงพ่อสร้างปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
พ่อ
ให้โชคดี
ให้เขาบนพ่อสมพรเมื่อตอนป่วยบอกว่าถ้าหายประมาณสิ้นปีอ่ะจะบวชพระให้เจ็ดวัน
ไม่เดี๋ยว
ได้ได้ยิ่งดีบวชได้ยิ่งดีอันนั้นนะยิ่งกว่าอะไรอีกเรื่องบวชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนจะทำผ้าป่ามา
ได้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 ไม่ต้องเอาพระป่ามาก็ได้เอาไมโครเล็กๆมาก็ได้
เดี๋ยวเขาคุย
<laughs> เอาใส่ท้ายรถมาไอตัวเล็กๆอ่ะมันตัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้เก่าๆก็ได้เอามาขุดปลูกต้นไม้นะเอาเอาโชคดีจ้ะโชคดีจ้ะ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 
ครับครับหลวงพ่อครับ